คำรณพารวยด้วยเกษตร
ติดกินอินเตอร์
ดิน อินเตอร์ ตอนอย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามกับงานมหานครผลไม้ภาคตะวันออกและยังจะมีไปจนถึง 11 มิถุนายนนี้ที่จันทบุรี
น้องอยู่เมืองจันทร์พี่อยู่สุพรรณบุรีมันไกลกันเหลือที่บุญไม่มีหรอกจอมขวัญ อยากขายนาไรขายวัวขายควายมาอยู่ใกล้กันพี่อยากมาอยู่เมืองจันทร์แต่บุญพี่นั้นคงจะไม่มี เขาลือว่าเจ้าจะแต่งงานแล้วพี่เจอทิดแก้วแกบอกกับพี่
พาณิชย์จังหวัดบอกว่าถ้าไม่ห้ามไว้จะมีมากกว่า 20 ประเทศ ขอเข้ามาดูและทำธุรกิจด้านผลไม้กับเกษตรกรชาวสวนของจันทบุรี โอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆ
เราอยู่เฉยๆแต่เขามาเอาเอง
ผลไม้จันทบุรี ตรงนี้ไม่ใช่คำคุยนะท่านนะ
ครับ
เป็นเรื่องจริงนะ
เป็นเรื่องจริงเลยครับทุกคนมาแย่งกันซื้อเลยครับ
เมื่อก่อนนี้แม่ค้าพ่อขายจะต้องสะพายหรือกระเดียดหรือหาบคอนไปแล้วร้องมังคุดไหมคะทุเรียนไหมคะเงาะไหมคะ แต่ณวันนี้ ไม่ต้องร้องแล้วนะท่านนะเพราะ
ครับ อยู่เฉยๆเข้ามาแย่งกันซื้อถึงสวนเลยครับฮะ
<laughs> แล้วมันหมดปัญหาหรือยังครับเรื่องว่าพ่อค้าเจ้าของสวนน่ะแอบขายอ่อนบ้างเหมาตัดไปเลยอย่างเงี้ยมันแก้ได้ยังครับท่าน
อันนี้ทุกคนก็ช่วยกันอยู่ครับก็มีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้ชาวเมืองจันทร์ทุกคนเราร่วมมือร่วมใจกันว่า สิ่งที่เรามีอยู่แล้วที่ดีงามทั้งหมดเนี่ยเราจะพยายามรักษามาตรฐานไว้ ไม่ใช่เป็นชื่อเสียงของจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นชื่อเสียงของผลไม้ไทยด้วยครับ
ครับพื้นที่ของผลไม้จันทบุรีณวันนี้นะฮะผลไม้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ นะครับโดยประมาณฮะท่านครับ
โดยตัวเลขจริงๆเลยก็ได้นะครับ
ครับ
ทุเรียนมังคุดลำไยลองกองเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีอยู่หลักแสนไร่นะครับแต่จังหวัดอื่นทั่วประเทศนะครับแค่หลักหมื่น จำนวนน้อยกว่า ทีนี้ผมไม่พูดถึงจังหวัดนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราเอาของดีมาว่าคนอื่นก็คือบางจังหวัดนะครับมีพื้นที่ในการปลูกผลไม้เนี่ยมากกว่าจังหวัดจันทบุรี มีอยู่300,000ไร่ของจังหวัดจันทบุรีมีแสนไร่แต่ผลผลิตของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีมากกว่าราคาก็ดีกว่าครับ โดยเฉพาะลำไยครับ
ท่านผู้ว่าลองมองอนาคต
มาตรฐานนะครับส่วนผลไม้นะครับก็ในเชิงคุณภาพนะครับผลผลิตต่อไร่ในทุกๆด้าน ในทุกประเภท
มาตรฐานผลไม้ไทยที่จันทบุรีต่อไปจะ
ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปนะครับที่สุดก็มาชมงาน
มหานครผลไม้
โอ้
มหานคร
ของจีทบุรัน
ของจันทบุรี
<laughs>
เป็นเกษตรกรตัวจริงค่ะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองเกษตรกร
โอ้
เกษตรกรยิ่งใหญ่มาก
เป็นเกษตรกรที่ไม่ธรรมดาสำหรับคนจันทบุรี
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นเกษตรกรที่มีความคิดใหม่ๆและปรับรับกับตลาดตลอดเวลาอย่างนั้นไม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนี้นะคะลองบอกเลยนะคะความเก่งกาจนี้ต้องยกให้เกษตรกรของจันทบุรีค่ะแต่เราเองเราเข้ามาเนี่ยที่จะช่วยสร้างสรรค์ให้เกิดนวัตกรรมนะคะแนวความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ
เราจะสร้าง พื้นฐานทางเศรษฐกิจให้พี่น้องเกษตรกรแม่เมืองย่อมรู้เชิญท่านพูดเลยครับ
ค่ะสำหรับเกษตรกรของจังหวัดจันทบุรีนะคะถือว่ามีความรู้ความสามารถต่อยอดนวัตกรรมนะคะผลไม้ธรรมดาเนี่ยนะคะสามารถดัดแปลงขยายพันธุ์ให้มีหลากหลายเพื่อที่จะรองรับ ผู้มา ชิมที่จังหวัดจันทบุรีได้อย่างมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ทุเรียนนกหยิบ
ทุเรียนเนี่ยเป็นพื้นเมืองโบราณ เมื่อก่อนที่ต้นสูงใหญ่ คนเก็บไม่ได้หล่นตุ๊บมาคนลืมไปเก็บนกกิน นะนกมากินก็เลยบอกเอ้าพอไปเห็นทุเรียนไปเจออะไรมีแต่นกนกมันเอาเล็บมาหยิบอยู่ไปเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นนกหยิบ
ไม่ว่าจะเป็น นวลทองจันทร์ไม่ว่าจะเป็น พวงมณีนะคะหมอนทองชะนีแล้วก็จันทบุรี1 2 3 4เยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าใครชอบอย่างไรมาลองลิ้มชิมรสได้ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ทุกอย่างต้องมีโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เราเข้ามาที่สวนนี้เอายกป้ายสวนอะไรครับ
สวนเจริญ
ชัย
คิดอะไรไม่ออกก็มาสวนนี้สวน
เจริญชัย
แต่ถ้าคิดได้ก็ต้องไปที่งาน
มหานครผลไม้
ปีนี้ หอการค้าได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ นำเชื้อเชิญผู้ประกอบการ 300 บริษัทที่มางานไทเฟกช่วงวันที่ 11 ถึงวัน31 พฤษภาถึงวันที่ 4 มิถุนาและมาที่งานจันทบุรีมหานครผลไม้ช่วงวันที่ 3 เพื่อมาเปิดตลาดขยายตลาด
ผลไม้มูลค่าของมันนะครับ
จันทบุรีเรามีจุดแข็งเรื่องภาคเกษตรเกิน 50% ของภาคจันทบุรีเกี่ยวข้องกับภาคเกษตร
ผลไม้มีเม็ดเงินเกินครึ่งกว่าธุรกิจ
อื่นของจังหวัด
จันทบุรี
เพราะฉะนั้นการประกาศว่าเป็นนครแห่งผลไม้เมืองแห่งผลไม้นี่นะจึงถูกแล้วนะเพราะว่าตรงนั้นฐานเราก็รู้แล้วเป็นอย่างนี้นะครับ คนจันทบุรีเขาเป็นคนดี มีความขยัน ทำนู่นทำนี่กันทุกทุกวันโอ้ความขยันทำให้เขามั่งมีชีวิตชีวีจึงดีนะคนจันทร์โอ้ สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ งานผลไม้ของจันทบุรีมีเพียงปีละหนึ่งครั้ง แต่ของดีของจันทบุรีมีอยู่ที่นั่นทุกวันไง I will tell you
อีก3 ปีจะเกษียณนะครับ เพิ่งมารู้ว่าวิธีปอกมังคุด เขาต้องบิตรงนี้ฮะ
เอา
แล้วเป็นชิ้นๆจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแล้วจะออกมาเป็นชิ้นๆจะสวยมากเลยนะฮะ
นี่
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ครววส คำรณหว่างหวังศรีพรดกสพารวยด้วยเกษตรชาวสวนที่เขาเก่งกาจความสามารถมากมีจนเป็นมหานครผลไม้ที่ดีจันทบุรีปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
น้ำเป็นของปลา ฟ้าเป็นของนก
อดีตปลาบึกมีที่เดียวคือในลำน้ำโขงสายน้ำนานาชาติก่อนฤดูไล่ล่าปลาบึก และหลังไล่ล่ามันแล้วต้องทำพิธีบอกกล่าวเพราะถือว่ามันเป็นปลาแห่งเทพเจ้า แต่ณปัจจุบันนี้ปลาบึกผสมเทียมได้มันจึงจะไม่มีวันหมดไปจากโลกของเราแล้ว แถม นำมาเลี้ยงในตู้ปลาก็ได้หรือจะสร้างเป็นอ่างสวยงามขนาดเล็กๆเลี้ยงสร้างความเพลิดเพลินเจริญใจไล่ลุ่ยขอรับ
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
สายน้ำโขงแม่ไหล ล่อง สายันตะวันสาส่องมองสองฝั่งทางซ้ายและขวา หน่วยนปค ล่องเรือเรียบฝั่ง